안녕하세요 เดี๋ยวก่อนมันผิดเพลง
네 눈앞에 왔 잖 아.
โอเค ถูกแล้ว
내가 여기 있잖아. 너의 입술로 말을 해줘. Say yes, say yes.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Little HIPPOPO นะคะ วันนี้เราจะพามาชิมนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้จะมีรสชาติไหนบ้าง ประเทศไหนบ้าง ไปดูกันเลย
3, 4, 1, 2, 3. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 열
ก็เริ่มกันเลยนะคะ กับบะหมี่สัญชาติแรกนะคะ ก็คือประเทศไทยเรานี่เองไทยแลนด์มันก็ขาดไม่ได้เนาะก็เป็นพวกมาม่านะมาม่ามันก็จะเป็นแบบหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็นปะก็เคยเห็นแหละ แต่ไม่ค่อยได้กินต้มแซ่บน้ำตกต้มยำกุ้งนี่คือ basic เลยที่เราแบบ ทุกครัวเรือนต้องมีปะไปครัวไหนก็ต้องมีแล้วแกงเขียวหวานก็คือมันก็เป็นแบบแบรนด์มาม่าของในประเทศไทยทั้งหมดนั่นแหละเขาก็รวมมาไว้ในนี้หมดเลย แต่ว่า แบรนด์อะไรอ่ะนิสสัน
<chuckles>
นิชชิน
นิชชิน
นิชชินอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นปะแต่ว่าเป็นรสชาติไทยไง
ไม่รู้สิ
ก็ยังหยวนได้ อันนี้ก็เป็นของไทยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่เขาขายแบบยกแพ็คก็จะเป็นแบบซัมยังนะบะหมี่ เกาหลีตัวดังซัมยังนั่นเองนะคะ ก็จะมีหลายรสชาติมากเลยเป็น hot chicken นะคะ อันนี้เป็นกิมจินี่ก็มีชีสนะคะ ต่อไปก็จะเป็นยังเป็นของไทยอยู่นะ ก็จะเป็นแบ่งเป็นของฮาลาลที่แบบคนอิสลามสามารถทานได้ แล้วก็จะเป็นมังสวิรัตินะคะ
อืม อืม
ก็จะมีหลาย ๆ แบรนด์ แล้วก็อันนี้คือแม็กกี้อ่ะ แม็กกี้เขาก็ออกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาสักพักหนึ่งแล้วก็เพิ่งเคยเห็นแล้วก็เคยลองกินครั้งหนึ่ง ก็มาลองดูกัน ไปข้ามประเทศก่อน แล้วก็ที่แปลกใหม่อีกอันหนึ่งที่เราเพิ่งเห็นนะ ก็คือจะเป็นบะหมี่ import มาจากอินโดนีเซีย
เต้นเต้นยังไงนะ
<laughs> ลุสกีสำหรับรสชาตินะคะ ก็จะมีรสต้มยำขนาดมาจากอินเดียก็ยังไม่พบรสต้มยำเลยอ่ะก็ต้องเป็นต้มยำอยู่นะ แล้วก็มีต้มยำกุ้งน้ำข้นอันนี้ขาดไม่ได้อร่อยมากๆก็ยังไม่เคยกินไง
อืม
แล้วก็มีรสซุปเนื้อนะคะรสซุปเนื้อเอาไปลองไหม อยากลองไปเที่ยวญี่ปุ่นทริปกันดีกว่า
ซุปเนื้อ โอเค
ตอนนี้เราก็ landing เรียบร้อยนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่น มาในโซนของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของประเทศญี่ปุ่นมั่งนะคะ ก็เป็นมังสวิรัตินะคะ มาคือจะบอกว่ารสชาติอะไรก็บอกไม่ได้เพราะอ่านภาษา ญี่ปุ่นไม่ออก อุ๊ยอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะมันแบบมันเหมือนต้องเป็นของกินเล่นอ่ะ มันไม่น่าจะใช่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปะไม่ควรจะต้มอ่ะ
น่าจะเป็น snack
มันควรจะกินเล่นอ่ะ ใช่ เพราะมันเล็กมากอ่ะ กินก็ไม่น่าจะอิ่ม ให้ทายนะตามรูปนะ อันนี้นะ รสปูเผ็ด มีพริก รสเนื้อชัวร์มีวัวอยู่ รสหมูแน่ๆ หมูบิน หมูใส่ชุดเครื่องบิน อันสุดท้ายเนี่ยนะ รสเนื้อ น่ารักนะ packaging แบบน่ารักมาก
อืม
แล้วก็มีหม้อไฟด้วย เป็นหม้อที่แบบเป็น hot pot เป็นถ้วยร้อน
อ้อ
ก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนิชชินนะคะ อูด้ง แต่อูด้งเนี่ยเหมือนเขาทำมาเป็นเส้นสดเนาะ น่าสนใจนะเนี่ย เป็นอูด้งแบบอยู่ในซองของคล้ายๆบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ไม่ใช่
<chuckles>
ประเด็นคือต้มยังไงก่อน มีภาษาไทยบอกนะ วิปซุปเบสนะคะ
อืม
ปรุงซีอิ๊ว มีแบบแห้ง อันนี้น่าจะเป็นแบบเผ็ดแน่เลยดูจากแบบ packaging ที่มันเป็นพริกอะ ต้องเผ็ดมากแน่ๆ ก็ขอข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่เกาหลีอีก
มาที่ไหน
ก็อันนี้ไม่พ้นจากบะหมี่ตัวดังที่เข้าประเทศไทยมาหลายปีแล้วนะคะ ก็จะเป็นซัมยังนะคะ ก็เป็นรสชาติที่คนไทยคุ้นเคยแหละหาได้ ตอนนี้เซเว่นก็มีขายแล้วซัมยังตัวดังนะ วันนี้เราจะไม่ลองซัมยัง
น่าจะกินบ่อยแล้ว
ใช่เพราะกินบ่อยแล้วนะ
ใช่
รสชาติพื้นฐานเป็นแบบ+1กับ+2นะเป็นแบบคัพนะคะ
อืม
แล้วก็จะเป็นแบบน้ำที่เป็นซัมยัง แล้วก็ด้านล่าง ที่แปลกใหม่นั้นนะคะ ก็คือกิมจิราเมนนั่นเองค่ะ เราควรจะลองตัวนี้ไหม
เราควรจะลองตัวนี้นะ
เพราะว่ามันเป็นตัวใหม่
โอเค
ก็กลับมาที่เกาหลีที่เกาหลีนี่ก็ยังเป็นซัมยังอยู่นะคะ ซัมยังก็ยังเป็นรสชาติที่เคยเห็นแล้วคุ้นเคยแล้วนะ เป็นทั้งแบบแห้งและแบบน้ำนะคะ เพื่อนๆคนอยากลองซัมยังรสชาติอื่นๆที่ในเซเว่นแถวบ้านยังไม่มีก็ลองมาดูได้นะคะ มีหลายรสชาติเหมือนกัน ฝั่งนี้ฝั่งนี้ จำปงก็เป็นอาหารอะบะหมี่เผ็ดเกาหลีอะจำปง แล้วก็เป็นทูแคร์ เราอยากจะบอกรสชาติมันมากเลยเราอ่านได้แต่เราแปลไม่ออก มีตัวนี้ ถ้าให้เดานะ เขาต้องชูความเผ็ดแน่เลยอะมันบะหมี่ตัวนี้ต้องเผ็ดมากแน่ๆซึมแท spicy noodle นะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปพร้อมเครื่องซอสปรุงเผ็ด ก็คือถ้าอยากลองกินบะหมี่รสเผ็ดที่นอกเหนือจากซัมยังนะคะ ก็มาลองดูอันนี้นะคะซึมแท spicy noodle ตัวนี้นะคะจะเป็นต๊อกบกกีนะคะที่มีวุ้นเส้นอยู่ด้วย จะเป็นแบบเผ็ด เราเคยกินอร่อยกลมกล่อม จริงๆบะหมี่ที่นี่เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแห้งนะคะ เป็นบีบิเมนราเมนแบบแห้ง อันนี้จะเป็นจำปงเกาหลีแบบถ้วยนะคะ เมื่อกี้เราให้ดูเป็นแบบซอง อันนี้ก็จะเป็นแบบถ้วยนะคะ ลองไหม ทำไมเรามีเกาหลีเยอะจังเลยอ่ะ
<laughs> เพราะเราเป็นสายเกาหลีไง เราเปิดตัวมาวันนี้เราก็รู้แล้วว่าเราเป็นสายเกาหลี
เฮ้ย แต่เขาบอกว่าอันนี้คือ recommend อะ
ลองเลย
ลองแล้วกัน อันนี้นะคะก็จะเป็นพวกกิมจิ จะเป็นแบบถ้วยพร้อมทาน อุ้ยเขาบอกว่าอันนี้นะจะมีกิมจิ
เป็นจิตสด
เข้ามาให้ในซองด้วย ก็คือซื้อไปเลยมีกิมจิให้พร้อม นอกจากนั้นบะหมี่นะคะ ก็ยังมีจาจังมยอน บะหมี่ดำนะคะ ของเกาหลีนะคะ เราดูซีรีส์ใช่ปะ ก็จะมีแบบเป็น เดลิเวอรี่อาหารจาจังมยอนมาให้พระเอกนางเอกกินกัน อยากตามมาจากซีรีส์ก็ดูได้เลย recommend อีกแล้วไม่ recommend เยอะจริงๆเลยในฝั่งของเกาหลีนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบะหมี่กุ้ง lobster ปะ เป็น King Cup Lobster Noodle
อืม
ของเกาหลีก็ recommend ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมาลองก็มาลองนะคะ แล้วก็ควรจะลองจาจังมยอนทักถ้วยหนึ่งไหมอะ
โอเค
ลองจาจังมยอน สำหรับโหมดเกาหลีวันเนี้ยเอาพอก่อนดีกว่า ไปประเทศอื่นก่อนดีกว่า ไป ก็มาถึงประเทศอินโดนีเซียกันแล้วนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากประเทศอินโดนีเซียนะคะ หรือว่าบะหมี่ที่รู้จักกันในชื่อบะหมี่โกเร็งนั่นเองนะคะ แต่ว่าที่เห็นจะเป็นซองสีเขียวๆนะ
ใช่เหรอ อืม
แต่อันนี้จะเป็นซองสีแดง
แต่เขาบอกนี่ไงว่าสินค้าหมดชั่วคราวด้วย
เมื่อกี้พนักงานก็บอกว่าของอินโดนีเซียก็ค่อนข้างจะขาดยังมาไม่ครบ ก็
อืม
คราวหน้าถ้าเพื่อนคนไหนอยากจะมาตามก็เรามาดูนะคะว่าอินโดมีอะไรบ้าง ต่อไปเราไปประเทศจีนกัน ประเทศจีนเนี่ยบะหมี่ของเขาอะที่เห็นนะก็จะเน้นเป็นแบบหม่าล่าไหมนะคะ แล้วก็จะมีแบบเป็นคัพรสผักดองเนื้อแห้งนะคะ
อืม
เชฟคังซุปเนื้อรส spicy นะ แต่ว่าเส้นอะเหมือนจะไม่ใช่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือเปล่า นอกจากนั้นยังมีเกี๊ยวด้วย ของประเทศจีนก็จะเป็นเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวก็จะมีแบบเกี๊ยวแดง แล้วก็ที่เราจะเห็นกันบ่อยๆในรีวิวนะคะ ก็จะเป็นหม่าล่านะคะฮอตพอตนะในถ้วยร้อนแบบนี้ นวัตกรรมน่าจะมีทั่วโลกจริงอ่ะ เป็นอะไรที่ไม่ต้องใช้ไฟอ่ะ คือเราใช้น้ำอย่างเดียว
อืม
ทานได้เลยอุ่นร้อนพร้อมทาน
อืม อืม
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ อุ้ยปอกังฟูแพนด้า อันนี้ก็แน่นอนเลย ของจีนแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นบะหมี่เนื้อนะคะ เหมือนเป็นผักดอง ของประเทศจีนละลานตา ไม่แพ้กับญี่ปุ่นเกาหลีเลย เพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาดูได้เลยค่ะ ที่ Good Noodle เราก็จะมาดูที่ท็อปปิ้งนะคะ เราก็สวมถุงมือให้เรียบร้อยก่อน เพราะว่าจะได้ถูกสุขลักษณะอนามัยนะคะใส่ถุงมือแป๊บนึง มาดูที่ท็อปปิ้งนะ ท็อปปิ้งอ่ะก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีไข่ มีผักกะหล่ำซอย
ซอยเห็ด
มีเห็ด มีข้าวโพด มีปูอัด มีกิมจิ มีต๊อกบกกีนะคะ มีกุ้ง ชีส ปลาหมึก ฮะ หอย อันนี้อะไรของญี่ปุ่นนะ เราจำชื่อไม่ได้ แล้วก็จะมีไข่กุ้งนะคะ มีเต้าหู้ แล้วก็มีเบคอน ก็ราคานะคะ ก็จะติดอยู่ตามตรงเคาน์เตอร์เลยว่าแต่ละแพ็คราคาเท่าไหร่นะ เพื่อนๆก็ลอง
อุ้ยแต่แพงสุดก็เห็นเป็น30นะ
ใช่ นอกจากนั้นนะคะ มันก็ยังจะมีนี่ อันนี้น่าสนใจปะ มันเป็นน่องไก่อะลูกชิ้น ชิ้นปลา เฮ้ย ลูกชิ้นมันน่ารักจังเลยอะทำไมมันแบบน่ารักตะมุตะมิอะพวกสาหร่ายผักที่เครื่องเคียงเขาเยอะมากเลยอะเขาเขียนว่า ล่าเถี่ยวรสไก่ แล้วก็จะเป็นไส้กรอก ขอลองอันนึง เราก็จะมีสาหร่ายและปุ้มปุ้ยของไทยเรานั่นเองนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งในท็อปปิ้งด้วยอะน่ารักไปไหน โอเค เรามาเลือกท็อปปิ้งของเราบ้างดีกว่า ขอตอก กิมจิแหละ
กินเอง
แล้วก็ปูอัดเอาขอไข่อันเดียวพอ
มัน
เอากุ้ง
ปลาหมึก
ไปชำระเงินกันค่ะ แล้วก็ไปทานกัน ไป
어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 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 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑
เมื่อกี้ที่เดินอะก็หยิบมาได้ 1 2 3 4 5บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ 5 อย่าง มาจากเกาหลีเยอะอะทำไมเราได้จากเกาหลีเยอะ มีเกาหลี 1 2 3 4 มีจากเกาหลี 4 ชิ้นน่ะแล้วก็มาจากอินเดีย 1 ชิ้น เพราะว่าเราอยากรู้ว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของอินเดียรสชาติเป็นยังไง เราก็เลยอยากลองนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะให้ดู 3 รสชาติก็คือจะเป็นของอินเดียนะคะ แล้วก็เป็นรสกิมจิของเกาหลี แล้วก็จะเป็นตัวเผ็ดนะคะ ตัวเผ็ดของเกาหลีถ้าหากว่าเพื่อนคนไหนนะคะ หยิบกึ่งสำเร็จรูปแบบว่าเป็นซองมานะคะ ที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นถ้วยให้ ซึ่งคนที่จะทานที่นี่แบบเป็นถ้วยนะคะ ก็คิดราคาเพิ่มถ้วยละ10 บาท ซึ่งเราก็มา3ถ้วยก็เป็น30 บาทนะคะ เราไปทานกันดีกว่า ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น station นะคะสำหรับที่คนที่ซื้อบะหมี่แบบซองนะคะ มาปรุงกัน ซึ่งตรงนี้เขาก็จัดเตรียมพื้นที่ไว้ให้นะคะ แล้วก็จะมีที่พนักงานเขาคอยดูแลอยู่ แล้วก็มันก็จะมีคำเตือนนะคะอยู่ เราก็ดูนะคะ เป็นคำเตือนเบื้องต้น
내 맘은 아직 ing.
เดือดสุดๆเดือดสุด
เดือดมากอะเดือดกว่านี้ก็แบบ
เดือดสุด
ไปเนาะ ก็
좋아한다고
มันมีการ add เวลาได้นะคะก็คือถ้าหากว่าน้ำยังไม่พอ
보고 싶다 고 그 말 을 왜 못하 니
ความสุกยังไม่พอเราก็สามารถ add เวลาได้แต่ว่า
후 회할까 봐
เวลาที่ add อะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
아 파할까봐
แต่เรารู้สึกว่า
แต่จริงๆเขาน่าจะตั้งมาแล้วแหละว่าความสุกเท่าไหร่มันถึงจะพอดี
แต่พอเนี่ยมันก็เดือดมากแล้วอะเดือดแบบเดือดมาก
너의 현 재 진 행형 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기
ค่ะก็ที่เราจะรีวิวให้ดูนะคะก็จะมี3รสชาติที่เราจะลองวันนี้ก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจากอินเดียนะคะสุรกีแล้วก็กึ่งสำเร็จรูปรสกิมจิแล้วก็รสเผ็ด recommend น้ำลายไหลแต่พูดตรงนะเราไม่แน่ใจเลยว่าเราทำอันนี้ผิดหรือเปล่า <laughs> ขอตอกไข่ก็มาใส่ทีหลัง โอ้ เราขอลองของอินเดียก่อนอันนี้ก็จะเป็นรสเนื้อนะคะถ้าดูสีอะเหมือนมาม่าหมูสับของประเทศไทย ไม่ใช่แค่ สีรสชาติก็เหมือน <laughs> แต่มันอร่อยมากเลยค่ะน้ำซุปมันอะกลมกล่อมเข้มข้นแบบว่าพอประเทศไทยมันจะเน้นเรื่องของกระเทียมเจียวเยอะใช่ไหม
อืมอืม
มันได้ความกลมกล่อมเข้มข้นของตัวน้ำซุปอะ อร่อยต่อไปขอข้ามมาที่ในฝั่งของเกาหลีนะคะก็จะเป็นบะหมี่รสกิมจินะคะขอชิมน้ำก่อน เป็นรสชาติเหมือนซุปผัก ซุปกิมจิก็คือเป็นรสชาติพื้นฐาน standard รสชาติกลางๆทานได้สายซีรีส์นะกินกับกิมจิน่าจะฟิน ขอชิมเส้น เส้นดีมากเส้นมีความเหนียวมีความนุ่ม พอกินเส้นเมื่อกี้เนี้ยรสชาติของความเป็นกิมจิอ่ะมันตีขึ้นจมูกเลยอ่ะ ตอนแรกชิมน้ำเนี่ยจะไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากแต่พอชิมเส้นเข้าไปด้วยอ่ะความรสชาติที่มันเป็นกลิ่นกิมจิมันตีขึ้นมามันแบบมันอร่อยเฉยเลย อันนี้ผ่านต่อไปขอเป็นตัว recommend ซึ่งอันเนี้ยบอกตรงๆว่าเราเทียมทำผิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ <laughs> ขอชิมน้ำก่อน ชัดแล้ว เราว่าอันนี้เป็นแบบแห้ง ผิดเป็นครู
내 맘은 아직 ing.
วันนี้นะคะก็ mission complete เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการมาลองชิมนะคะบะหมี่หลายสัญชาตินะคะที่ Good Noodle ที่ Union Mall นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้รายการ Little Hippopo นะคะก็ขอลาไปก่อน เพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
너의 현재 진행형.